สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งนะคะในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนค่ะ ก็พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์กับเวลาดีๆแบบนี้ สิบโมงเช้าค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เรากลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่มีสาระมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้โบลิ่งจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
Teen Talent พบกับทีมนักการตลาดไทย ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน McGill Management International Case Competition ที่ประเทศแคนาดา แล้วแวะชวนเพื่อนไปเที่ยวชมความงาม และสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าที่พระราชวังสนามจันทร์ในช่วง Teen Style และในช่วง TK Teen พบกับเรื่องราวดีๆ ที่คอไอทีไม่ควรพลาด กับการอบรม Flash Animation Camping ที่ TK Park
เพื่อนๆ คะ การประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในยุคนี้นะคะนับเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการมากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากจะต้องมีเงินสนับสนุนแล้วนะคะ ยังต้องมีการวางแผนให้งานของเราเนี่ยเติบโตค่ะ และต้องเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วย ไม่อย่างนั้นนะคะ มีเงินเท่าไหร่ก็คงไม่พอค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะวลิงก็ได้เชิญเพื่อนๆ นักการตลาดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์ ที่ชนะการแข่งขัน McGill Management International Case Competition สองพันแปด ที่ประเทศแคนาดานะคะ มาพูดคุยถึงประสบการณ์ของพวกเขากันค่ะ
สาม
Teen Talent
ค่ะ และตอนนี้นะคะโบลิ่งก็นั่งอยู่กับเพื่อนๆ Teen Talent ของเราในวันนี้กันแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยนี่ก็สี่คนนี้ค่ะก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่บอกมากัน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับมาก่อนเลย ถามจริงเถอะการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันเกี่ยวกับอะไร ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
การแข่งขันนี้เป็นเป็น
ค่ะ
McGill International Management International Case Competition นะครับ เกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจ
ค่ะ
ในสำหรับบริษัทต่างๆอะไรนะครับ ในด้านกลยุทธ์
ค่ะ ค่ะ
งบประมาณแล้วก็ในการบริหารงานของบริษัทหลายๆอันเลยนะครับ
ค่ะ อืม ก็เป็นเรื่องของการวางแผนการตลาดนั่นแหละโดยรวมให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เอาแล้วเป็นมายังไงคะ เราไปเข้าร่วมการแข่งขันอันนี้ได้ยังไง เพราะเห็นว่าเป็นการแข่งขันใหญ่ระดับประเทศด้วยใช่ไหมคะ ไปร่วมได้ยังไงเอ่ย
ทางมหาลัยใช่ไหมครับก็จะเอ่อมีจัดเอ่อนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งคณะกรรมการของมหาลัยก็คัดเลือกออกมาครับว่าใครจะไปแข่งในรายการดังกล่าวครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการไปแข่งขันเลยนะคะ ค่ะ
ก็เอ่อมีมหาลัย สิบสอง มหาลัยนะครับจาก
ค่ะ
สิบ ประเทศครับ
อ่ะและที่นี้ถามถึงโจทย์บ้างดีกว่าค่ะ เพราะเพื่อนๆเนี่ยได้รับโจทย์กันทำนวนยังไงบ้าง
ครั้งนี้เราได้บริษัทที่ชื่อ
ค่ะ
อี แอนด์ Co
ค่ะ
บริษัทนี้เป็นบริษัทกู้เงิน แต่ว่าบริษัทกู้เงินแค่เฉพาะให้บริษัทใหม่ๆในแอฟริกาที่กำลังเริ่มโตอยู่ครับ
อืม ค่ะ
บริษัทที่เพิ่งจะทำขึ้นมาเป็นคือต้อง เกี่ยวกับทำโลกสะอาด แล้วก็แบบเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ ประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยโลกได้นะครับ
ค่ะ
ก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือเราว่าเรามีประสบการณ์ที่ซ้อมกันมาเป็นทีมมานานแล้ว
ค่ะ
ก็สามารถมั่นใจว่าก็ทำได้ดีครับทำได้ดี
นี่ ค่ะ แล้วอย่างนี้พวกเราพอจะรู้กันบ้างไหมคะว่ากรรมการเนี่ยเขามีเกณฑ์การตัดสินเขาตัดสินจากอะไร
อ๋อกรรมการเวลาเขาตัดสินเนี่ยเขาก็จะดูจากทั้งกลยุทธ์ว่ากลยุทธ์เนี่ยเราดีแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็นำไปใช้ได้จริงไหม
ค่ะ
มีความสร้างสรรค์ขนาดไหน
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าการนำเสนอของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพไหม
ค่ะ
สามารถตอบคำถามกรรมการให้เข้าใจได้
อื
ดีไหม
ม เราคิดว่าการแข่งขันการที่เราชนะมาเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่อะไรต่อไปในอนาคตคะ
คือไปแข่งขันนี่ได้ประสบการณ์มาได้เยอะมากก็คือตอนได้ประสบการณ์เราก็รู้ว่าในตอนไปทำงานจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความกดดันยังไง
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีประสบการณ์ในด้านนั้น แล้วก็เราสามารถอาจจะหางานได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็คนอาจจะเห็นว่าเออเราเป็นคนที่แข่งขันแบบ competitive อ่ะ
ค่ะ
คือสามารถช่วยบริษัทพัฒนาได้ในตอนที่ทำงานให้บริษัทเขาเองอะไรแบบนี้ช่วยบริษัทโตใหญ่โตได้
ค่ะ อืม
ได้เรียนรู้ก็คือว่าเอ่อการทำงานภายใต้ความกดดัน เพราะว่าในการแข่งขันครั้งเนี้ยเขามีกำหนดเวลาให้เราทำงานภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
คือพวกเราคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย แล้วก็หลังหลังจาก
อื ม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยก็ไป
ค่ะ
present งานต่อหน้าคณะกรรมการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะในฐานะที่พวกเราเป็นอนาคตของนักการตลาดนะคะ เราคิดว่าความยากของการเป็นนักการตลาดความท้าทายของมันอยู่ตรงไหนคะ
เอ่อก็เอ่อผมเห็นว่าการท้าทายตอนนี้ครับก็คือการที่เอ่อเราธุรกิจส่วนใหญ่นี้จะไม่ค่อยเข้าใจลูกค้ามากพอครับไม่เข้าใจว่าเอ่อลูกค้าความต้องการของลูกค้าคืออะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเราไม่สามารถสื่อสารอย่างถูกต้องไปถึงลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะโอ้โหเห็นไหมคะว่าความจริงแล้วความสามารถของเยาวชนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยนะคะ ก็นอกจากนั้นเรื่องของธุรกิจเนี่ยประเทศไทยก็ไม่แพ้เหมือนกันเนอะนี่เพราะว่าสี่คนนี้นี่ต้องบอกว่าทำมาให้เห็นกันมาแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันพูดถึงเรื่องต่างนานากันไปแล้วกลับมาที่เรื่องส่วนตัวของพวกเขากันบ้างดีกว่าค่ะ
ไม่แพ้ครับ
ตอนนี้นะทั้งสี่คนกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตร บี บี เอ ใช่ไหมคะหลังจบจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยมีวางแผนเอาไว้หรือยังว่าอนาคตเราจะทำอะไร
ผมกำลังคิดอยากเข้าเอ่อทำงาน consulting นะครับแต่ว่าในอนาคต
ค่ะ
สิบถึงสิบห้า ปีต่อไปอยากเปิดบริษัทตัวเองครับ
อืมบอสใหญ่บอสใหญ่
โอ้โหไม่ใช่ครับ
อืมสำหรับผมนะครับหลังเรียนจบก็คงเอ่อทำงานสักปีสองปี
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นทางด้าน consulting เหมือนปูนิดหรือว่า
ค่ะ
อ่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับบริษัทหลักทรัพย์ เพราะว่าตัวเองก็เรียนมาทางด้านการเงินอยู่แล้ว
ค่ะ คนที่จะเรียนทางด้านนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่โอ้โหแบบมีวิสัยทัศน์ดีมีความรู้แล้วคือจบไปเป็นอาชีพที่ต้องสร้างรายได้ดีต้องรวยในฐานะที่เราเรียนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ
ไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เอ่อถ้าเกิดเราชอบมากจริงๆอะครับเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารักเอ่อเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะครับก็คือเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
ได้ครับ
อยากให้เข้าใจนิดนึงครับว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเรียนบริหารธุรกิจแล้วเนี่ยจะรวยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผลอๆจะรวยทางลัดรวยเร็วด้วย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ครับก็คือทุกคนเนี่ยก็ต้องทำงานหนักเราต้องเราก็ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ต้องคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็อย่างที่พี่บอกครับคือต้องมีใจรักด้วย
หากการจะเลือกเรียนอะไรนะคะหรือว่าจะเลือกทำอะไรแล้วเนี่ยความจริงนะคะต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จในงานแต่ละอย่างได้นะคะก็ไม่ใช่ว่าอาศัยเพียงแต่โชคชะตาเท่านั้นการศึกษาหาความรู้ก่อนการมองโลกให้กว้างการปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นั่นเป็นอีกหนึ่งทางที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆคนเก่งทั้งสี่คนของเรามากเลยที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ค่ะช่วงหน้านะคะโบลิ่งนัดเพื่อนเอาไว้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่นั่นแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณหมอสติเฟื่องเขารอเราอยู่แล้วค่ะในช่วงของ Book Therapy
คุณหมอครับ คุณหมอ
เฮ้ยใจเกิดอะไรขึ้นครับใจเย็นครับ
ช่วยด้วยครับหมอช่วยด้วย คือ
โอ้ยใจเย็นก่อนครับนั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คือว่าตอนนี้เนี่ยผมสับสนงุนงงไปหมดแล้วครับหมอ คือว่าที่โรงเรียนนะครับ มีจัดเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ตอนปิดเทอมครับหมอ
ครับ เอ้าก็เข้าค่ายวิทยาศาสตร์ก็ดีนี่ครับได้ความรู้ดี
ผมไม่สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เลยสักนิดเดียวครับหมอ
อือหือ
ก็เลยกลัวไปแล้ว มันจะไม่สนุกครับหมอ
โถ่เอ้ยนี่ไม่ต้องห่วงนะครับหมอมีของดีมาแนะนำ
อ๋อ
นี่เลยครับ นี่เลยครับหนังสือชุดนี้นะครับเป็นหนังสือในชุดโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กและเยาวชน
โอ้
อืม
ย
ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
โอ้
อืมซึ่งเป็นการรวบรวมเอานิสิตและนักศึกษาจากสถาบันต่างๆมาเล่าถึงประสบการณ์วิทยาศาสตร์ที่พวกเขากำลังสนใจ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้หมอ
หืม
หน้านี้มีบัวหิมะด้วยครับหมอ เนี่ยผมเคยเห็นแม่เนี่ยเอามาทาหน้าบ่อยๆครับหมอ
อ่า อืมอ๋อเหรอครับหนังสือสามเล่มนี้นะครับเป็นวิทยาศาสตร์ที่อ่านง่ายและสนุกไม่น่าเบื่อนะครับนี่เมื่อวานหมอเพิ่งอ่านไปนะพลิกฟิสิกส์เป็นโอกาสโอ้โหสนุกมากเลยครับ
ไม่ผิดหวังจริงนะครับที่มาหาหมอ
อืมหมอว่านะครับสำหรับการที่จะตัดสินใจไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยหมอว่ารออ่านหนังสือสามเล่มนี้จบนะครับเราตัดสินใจได้แน่นอน
งั้นเดี๋ยว
อืม
ผมจะรีบกลับไปอ่านให้จบเลยครับหมอขอบคุณหมอมากนะครับ
ดีครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ สำหรับใครที่คิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากนะครับเราเอาหนังสือสามเล่มนี้กลับไปอ่านดูอาจจะรู้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่ายกว่าที่คุณคิดก็ได้นะครับ